สวัสดีครับลูกค้า สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกช่องทางนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องรู้ทันกลโกง รู้ทันกลลวง พ่อค้าแม่ค้าที่ขายบล็อกแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็วิธีการเลือกซื้อบล็อกแบตเตอรี่ยังไงไม่ให้โดนหลอกนะครับ กลลวงหลักๆเลยนะครับบล็อกแบตเตอรี่ที่เราเห็นตอนโฆษณาเนี่ยแม่งแบตเตอรี่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าโวลต์สองร้อยห้าสิบโวลต์โอ้โห สุดๆไปเลยครับ แปด แอมป์ สิบ แอมป์ เก้า แอมป์ โอ้โห แต่พอเอามาใช้จริง แป๊บเดียวหมด แป๊บเดียวพัง อันนั้นคือกลลวงที่หนึ่งครับ กลลวงที่สองที่แบบโคตรน่าบัดซบน่าเจ็บใจชิบหายเลยคือ สามร้อย นิวตัน ห้าร้อย นิวตัน แปดร้อย นิวตัน หนึ่งพันสี่ร้อย นิวตัน ไอชิบหายแม่งแรงกว่าเทสลาโมเดลสาม โมเดล Y โมเดล X ซะอีก แต่คนก็ยอมซื้อ เพราะอะไรครับ เพราะเราไม่รู้ ไอตอนที่มันรีวิวให้เนี่ยคือถอดล้อรถยนต์ ถอดแมคโคร ถอดแม่งกระทั่งถ้ามีเรือดำน้ำนี่มันคงถอดเรือดำน้ำให้ดูแล้วครับ แต่พอเอามาใช้จริง ถอดอะไรไม่ออกเลย นี่คือกลลวงที่สอง สองกลลวงนี้เท่านั้นนะครับ ที่ผมจะมาพูดคือกลลวงเรื่องแบตเตอรี่ สอง นิวตันนะครับ วิธีการเลือกซื้อเลยแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก้อนใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ยังไงยังไงก็ไม่เกิน ยี่สิบ โวลต์นะครับ ผมวัดให้ดูนะครับ แต่ดูมันเขียนนะครับ มันเป็นแค่สติกเกอร์แผ่นโง่ๆบางๆแค่นี้ครับ เอาไปติดไว้ สองร้อยแปด โวลต์ แปด แอมป์ แต่ความเป็นจริงแล้วแค่ ยี่สิบ โวลต์ หลักการคิดเป็นยังไงครับ แบตเตอรี่ก้อนใหญ่แบบนี้นะครับ ข้างในมันมีอยู่ สิบ ก้อน สิบ ก้อนเนี่ย สามจุดเจ็ด โวลต์ อนุกรมกัน ห้า ก้อน สามจุดเจ็ด คูณ ห้า ได้ประมาณ ยี่สิบ โวลต์ นะครับ แล้วอีก ห้า ก้อนมันจะขนานกันเพื่อให้แอมป์มันสูงขึ้น ตามหลักไฟฟ้าทั่วไปเลยครับ อนุกรมเพิ่มโวลต์ ขนานเพิ่มแอมป์ แค่นั้นเองครับ แล้วมันไม่มีทางเป็นไปได้ถึง แปด แอมป์ เพราะถ้าแบตเตอรี่ แปด แอมป์ ต้องเป็นแบตเตอรี่ที่มีราคาสูงพอสมควร มันเอามาขายกัน แปดเก้าร้อย บาท พันสอง พันสี่ พันห้า สองพัน ต้นๆ เป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่จะได้แบตเตอรี่โวลต์สูงแล้วแอมป์สูงขนาดนี้นะครับ ให้เราวิเคราะห์ได้เลยว่าหลอกลวงแน่นอน มันแค่ประมาณ สิบสองถึงยี่สิบ โวลต์เท่านั้นเองนะครับ เพราะผมรับซ่อมแบตเตอรี่อยู่ ผมรู้เลยครับ แกะออกมาเนี่ยเป็นแบตห่วยๆ ต้องพูดตามตรงเลยพูดแบบไม่อายไม่กลัวเลยว่า ลูกแบบถ้าเราซื้อมาใส่เองนะครับ ลูกนึงประมาณถึง ห้าสิบ บาทแค่นั้นเอง แอมป์จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด แอมป์ ฟังไม่ผิดครับ ผมลองซื้อแล้วก็แกะมาวัดดูแล้วนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดสอง แอมป์ เพียงเท่านั้นครับ แต่เอาละราคามันไม่แพงก็รับได้นะครับ กลลวงข้อที่สองที่แบบโคตรน่าเจ็บใจเลยคือ แรงบิดครับร้อย ต้นๆเนี่ยไม่มีแล้วครับสามร้อย ห้าร้อย แปดร้อย พันกว่านิวตันทั้งนั้น คุณรู้ไหมครับว่า นิวตันเนี่ยมันยิ่งสูงเนี่ยคือมันต้องถอดออกแบบ รถสิบล้อรถแมคโครเนี่ยมันต้องถอดออกหมดนะแต่เวลาเราเอามาเนี่ย ถ้าอย่างบล็อกแบตเตอรี่ก้อนเล็กๆแบบเนี้ยตัวเล็กๆแบบเนี้ย ถอดรถเก๋ง วีออส แจ๊ส พอได้นะครับพอได้ต้องใช้คำว่าพอได้ก็ต้องกดแช่กันนานพอสมควรอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าถอดล้อรถยนต์เนี่ยรถกระบะรถปิกอัพเนี่ยที่มี ค่าปอนด์สูงๆเนี่ยไม่ออกครับอย่าไปเชื่อมันครับ บล็อกที่ ตัวเล็กมอเตอร์มันก็เล็กระบบเฟืองขับมันก็เล็กตาม ต่อให้ระบบเทคโนโลยีเฟืองดีขนาดไหนนิวตันก็ไม่ถึงแน่นอนครับสี่ห้าร้อยพันเนี่ย หกร้อยนิวตันเนี่ยมันยิ่งกว่ารถเทสลาโมเดลสามโมเดล Y โมเดล X อีกนะครับ รถระดับซุปเปอร์คาร์ยังนิวยังแรงบิดไม่ไม่สู้บล็อกราคาแปดร้อยราคาพันสองเลยครับ อันนี้ผมขายอยู่ผมบอกเลยว่าบล็อกแบตเตอรี่เนี่ยผมขายอยู่แต่ผมไม่ได้ขายโมเดลนี้นะ ของผมเนี่ยครับบอกตรงๆเลยสองแอมป์ แบตเตอรี่ติดเครื่องนะครับเพียงแค่สองแอมป์แค่นั้นเลยครับ ยี่สิบโวลต์ แรงบิดอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามนิวตัน ก็คือใช้งานทั่วไปได้แล้วครับเหมาะเหมาะ ถอดรถเก๋งก็พอได้ครับย้ำหน่อย ย้ำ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 หน่อยแต่ถ้าถอดรถกระบะ หมดสิทธิ์ครับ อย่าไปเชื่อครับการซื้อขายของออนไลน์อย่าดูแต่สติกเกอร์ครับอย่าดูแต่นำหน้าของคนขายเพราะมันไม่เคยโชว์หน้าขายนะครับไอ้พวกที่แบบสองร้อยโวลต์สามร้อยโวลต์สี่ร้อย แปดร้อยนิวตันเมตรเนี่ยครับมันไม่เคยโชว์หน้าขายแล้วครับคือมันขายแล้วมันก็ ปิดไปเลยหนีไปเลยลองทักไปดูอีกทีครับแทบจะหาไม่เจอแล้วอ่ะ สองกลลวงนะครับผมสรุปนะคือหนึ่งแบตเตอรี่สูงแอมป์สูงไม่มีอยู่จริงในราคาหลักแปดร้อยถึง สองพัน บาทนะครับใครจะเชื่อผมก็ได้ไม่เชื่อผมก็ไม่ได้เป็นอะไร ผมเตือนทุกครั้งจะมีคน ขอบคุณแล้วก็มีคน พ่อค้ามาแซะนะครับจะเชื่อผมก็ได้ไม่เชื่อผมก็ไม่เป็นไรผมวัดตามความเป็นจริงให้ดูเลยนะครับตามหลักทฤษฎีแบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม อนุกรมกันห้าก้อนเพื่อให้ได้โวลต์ขนานกันอีกห้าก้อนเพื่อเพิ่มมิลลิแอมป์ นะครับส่วนข้อที่สองกลลวงคือนิวตันสูงเกินไปสูงเกินเหตุครับ ดูขนาดตัวมันด้วยถ้าอยากจะได้ตัวที่มันแรงจริง ตัวของ บล็อกเนี่ยครับ คุณต้องดูให้มันตัวใหญ่หน่อยนึง ถ้าตัวใหญ่หมายความว่ามอเตอร์มันก็จะใหญ่ ต่อให้เป็นมอเตอร์ brushless หรือเป็นมอเตอร์ธรรมดาก็แล้วแต่ มอเตอร์ใหญ่ ระบบเฟืองขับค้อนตอกมันก็ใหญ่ตามแบบนั้นแหละครับ ถึงจะถอดรถยนต์ได้ วิธีดูด้วยตาเปล่า มีแค่นี้เองครับ แต่ถ้าเกิดว่าวัดแบตเตอรี่ คุณต้องดู ผ่าน โวลต์มิเตอร์เท่านั้นนะครับ แอมป์วัดไม่ได้นะครับโวลต์มิเตอร์เนี่ย ถ้าคุณจะวัดแอมป์มันจะต้องมีเครื่องมือเฉพาะทางอยู่ชนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน วันนี้นะครับ ผมเห็นแบบ คนโฆษณาแล้วแบบ โอ้โห หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โวลต์ สองร้อยแปด โวลต์ มันหลอกลวงกันขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย มันน่าสงสารคนซื้อนะ เอาจริงๆอ่ะ เออ แต่พอเราถามเนี่ย เออเป็นชื่อรุ่นครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่โวลต์หรอกครับ วัดจริงก็ประมาณ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ โวลต์นี่แหละครับ นะ แถไปนั่นน่ะ เออ มันก็เป็นบรรยากาศการซื้อขายที่แบบ โอ้ ผมว่ามันแย่ลง แย่ลงนะ อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ